เอาสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับ Numthoj Channel เนาะ มื้อนี้เราจะมาเล่นเกมบาคาร่าไปนำกัน ก่อนอื่นจะเข้าเกมบาคาร่าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Numthoj Channel ด้วยนะครับ ทุกคน เอามื้อนี้เรามาลุยกันเลยเนาะว่าจะได้อะไร เอาบัดนี้เรามาเข้าเกมเลยเนาะ มื้อนี้เราจะมีทุนอยู่ที่ สองพัน เพราะว่าตาที่หนึ่งค่อยลงไป สามร้อยเนาะ ค่อยก็ได้กำไรมาแล้ว สามร้อย แต่ว่าตอนนี้ก็ลุยไปต่อเลยเนาะ โอเค มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ถึงว่าเว้าภาษาไทยภาษาลาวปนกัน ก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็กำลังเรียนเว้าภาษาไทยคือกัน แล้วก็กำลังเรียนเว้าภาษาลาวคือกัน แล้วก็ลาวไทยไปนำกันไม่สนใจเลยพี่น้อง ไปเลย ลุยคือเกมไปต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ บวกมาอีกไม้หนึ่ง มาบวกอีกไม้หนึ่งแล้ว โอเค ถึงว่าเราจะอ่าเว้าบ่คล่องหรือว่าเว้าบ่แจ้ง ก็ขออภัยเด้อ แต่ว่าบ่มีปัญหาเนาะเรื่องนี้ แต่ว่าเราม่วนไปนำกัน เบิ่งไปนำกัน โอเคเนาะ เอามา ลงกันลงกัน ลุยไปนำกันพี่น้อง โอเคเนาะ ถ้าเราเล่นได้กำไรแล้วก็ขอให้หยุดเด้อพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเล่นไปโดนเนาะ เพราะว่าเกมอยู่นี้ เจ้าเจ้ามือชนะหลายหลายกว่าอยู่แล้วเนาะ เราเป็นผู้ไปเล่น เราจะมีความเสียหลายกว่าเจ้าเจ้ามืออยู่แล้ว เพราะว่าเจ้ามือเขาเจ้ามีทุนหลายเนาะ เรามีทุนน้อย เราได้น้อยหนึ่งเราก็ออกได้แล้ว บ่จำเป็นต้องไปเอาหมดเงินเขาเจ้ามาเนาะ ถ้าเราคิดแนวนี้เราจะหมดโตให้เขาเจ้าเอง โอเคเนาะ จะไปอีกสองสามไม้เนาะ อีกสองสามไม้ ถ้าเราได้กำไรก็ว่าได้กำไรอ่าครึ่งทุนหรือว่าอ่าเท่าทุนเนาะ หรือว่ากำไรตื่มอีกหน่อยหนึ่ง เท่านี้เราก็เซาเนาะ บ่จำเป็นต้องไปเอาหนึ่งหมื่นสองหมื่น โอเค เป้าหมายหนึ่งหมื่นสองหมื่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ล้มเหลวเนาะ เราก็บ่ได้ตามเป้าหมาย ก็เราก็ผิดหวังไปเองเนาะ โอเคเนาะ พอเรามีกำไรแล้วเราก็หยุดเลยก็ได้เนาะ เทื่อหน้าเราจึงเข้ามาเล่นใหม่ ค่อยๆเดินเงินเนาะ ค่อยๆเดินเงิน ในการเดินเงินก็ต้องมีสติเดินเงินเนาะ บ่จำเป็นต้องเดินหลาย บ่จำเป็นต้องอ่าเดินให้เต็มที่เนาะ ค่อยๆเดิน เบิ่งตา เบิ่งตาใดเนาะมันมั่นใจ เราค่อยเดินหลายเนาะ ถ้าตาใดบ่มั่นใจเราค่อเราก็ค่อยเดินน้อยๆเอาเนาะ ตานี้ค่อนข้างว่าบ่มั่นใจปานใดเนาะ โอเค ไปค่อยๆเอา ไปน้อยเอาพี่น้อง บ่กล้าไปหลายตานี้นะ ย้านเสีย มันต้องมีสติอยู่ในตัวของเราเนาะ ย้านเสีย แต่ว่าก็มั่นใจหน่อยหนึ่งอีกเนาะ ก็เลยไป ถ้าบ่มั่นใจเลยก็บ่ไปแล้วเนาะ โอเค การพนันนี่บ่ดีเด้อ สิบอกให้เด้อ ถ้าผู้ใดติดการพนันเนี่ย ชีวิตล้มเหลวแน่นอนเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่สร้างในการพนัน หรือว่าเราบ่สร้างครอบคุมอารมณ์ของเราเนาะ เราก็จะหมดโต บ่แม่นหมดโตอีก หมดทุกอย่างเลยเนาะ หมดทุกอย่าง เพราะว่า อ่า การพนัน การพนันนี้มันจะ อ่า ดึงดูดจิตใจของเราเนาะ เพราะว่าเราเสียไปแล้วเนาะ สมมุติเราเสียเงินไปหมด โอเคเนาะ อยากไปแก้มือจั่งซี้จั่งซั้นเนาะ เอา เอารถไปจำ เอา เอาคำไปจำเนาะ สุดท้ายมาเสียไปหมด เสียทั้งรถทั้งคำ ยังแต่เรือนกับดินเนาะ เอาไปจำอีก แก้มือต่ออีก โอ้โห บ่เหลือเลยเนาะ สุดท้าย สุดท้ายไปอยู่ไส สุดท้ายก็ไปอยู่ อยู่บ่อนใดก็บ่รู้เนาะ อยู่บ่อนเขาเจ้าถิ่มขี้เหงื่อพู้นใดเนาะ โอเคเนาะ แต่ว่าข้อยเว้าไปนี่ก็เว้าให้ม่วนซื่อๆ บ่ต้องว่ากันหลายเด้อ ว่ามันเว้าไปตามอารมณ์เนาะ เว้าไปตามที่คิด โอเคเนาะ มา มาลุยกันเลย ไปพันหนึ่งเนาะ ตอนนี้พอค่อนข้างมั่นใจเนาะ อ่า คิดว่ามันจะต้องออกแดง เพราะว่าแดงอยู่นี่มันต้องต้องตัดเนาะ แดงตัดแดงอยู่นี่เนาะ โอเค มา มาลุยกันเบิ่งมันสิออกแท้บ่เนาะ โอ้โห หน้าเก่าแล้ว โอ้ตายพี่น้อง โอ้โห หกแต้ม เออ ศูนย์ โอเค โอ้ สุดท้ายก็เสมอไป เกือบแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบไปแล้ว กำไรพันหนึ่งเกือบไป โอเคเนาะ มาเบิ่งกันต่อ ถ้าได้กำไรหน่อยหนึ่งก็สิออกเด้อพี่น้อง เติมอีกจักหน่อย เติมอีกสองสามตาเนาะ ถ้าเข้าก็ขอหยุด ถ้าบ่เข้าก็ขอหยุด ถ้าเสียก็ขอหยุดเลยเนาะ โอเค ผู้ใดมาเบิ่งก็ อ่า ช่วยติดตามหรือว่ากดไลค์คอมเมนต์มา จั่งรู้ว่าการลงคลิป อ่า จั่งซี้มันพอได้บ่เนาะ หรือว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ โอเคเนาะ เพราะว่าหาก็มาลิ้น อ่า ตัดคลิปเนาะ หาก็ลิ้นตัดคลิปเนาะ ลิ้นตัดต่อวิดีโอซื่อๆเนาะ ในการตัดต่อก็บ่เคยตัดต่อมาเทื่อ บ่ได้เรียนเนาะ เว้าซื่อๆแล้วบ่ได้เรียน มีอาจารย์มา อาจารย์ของตัวเองเท่านั้นเนาะ ตัดต่อมา โอเคเนาะ ตอนนี้มั่นใจเลยเนาะ ไปเลย สองพัน กำไรไปหมดแล้วเนาะ ถ้าเข้าก็ได้กำไรมา ถ้าเสียก็ทอทุน ถ้าเสมอก็บ่เป็นหยังเนาะ ออกทันทีเนาะ เพราะว่าเราได้กำไร สองพัน แล้วเนาะพี่น้อง เจ็ดแต้ม โอ้โห เจ็ด ขออีก โอ้ ขอ ขอ โอ้ย สุดท้ายก็บ่ได้เนาะพี่น้อง สุดท้ายก็บ่ได้ เอา ถ้าเป็นจั่งซี้แล้วเนาะ เราก็ขอพักผ่อนซะก่อนเนาะพี่น้อง พอได้กำไรน้อยหนึ่ง อ้าว ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งวิดีโอหรือว่าเบิ่งคลิปของข้าพเจ้าในจนหมดเนาะ ขอบคุณนะครับทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข้าพเจ้าอีกด้วย พบกันในคลิปใหม่นะครับ.